ทำอะไร
You've come too late. I've already started.
Ooh, look. Wow.
You should have seen it before I started fixing it.
It's okay. I know that you fix my bottom.
Darling, I always enjoy fixing your bottom.
Shut up. ก้นก้นของอันนี้มันทะลุ อ่า it looks solid.
Half an hour ago, there was no bottom.
Oh, it looks strong, stronger.
Stronger than it was. These are, this is thicker wood.
Wow. Thank you for doing this. อาหารเย็นวันนี้นะคะ ตำแตงหมูกรอบแล้วก็ไก่ย่าง กินกับข้าวเหนียว
Hot.
ฮิวก็มีตำแตงเหมือนกัน นู่น
Hot.
เป็นตำแตงแบบไม่มีพริก สวัสดีวันพฤหัสค่ะ วันนี้วันหยุดค่ะ หยุดหนึ่งวัน แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ทำงาน อาหารเช้าวันนี้เป็นก๋วยจั๊บกับใส่ไข่ด้วยสามฟอง จะได้อิ่มนานๆ พากันมา garden center นะคะ มาซื้อดินกับ โอ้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 ชนชนชน hit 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 You alright?
You're right.
วันนี้ยังไม่ยุ่งนะคะ เพราะว่า summer ยังไม่มา ถ้า summer มาก็จะคนเยอะกว่านี้ ดูดอกไม้ดิ เหมือนของปลอมเลย เหมือนเอาของปลอมมาเสียบเลยอะโอ้ว้าว ต้นแค่นี้อะออกดอก คือสวยแท้ นี่ ว้าว ว้าว ดอกอะไรเนี่ย อาทิตย์นี้สินค้า Special Offer ใน Lidl นะคะ เป็นสินค้ามาจากญี่ปุ่น โอก็เลยจัดไปเลยค่ะ ห้ามพลาดนะคะ แต่ละอัน น่า อันนี้โอชอบ อันนี้โอชอบ มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลย ส่วนอันนี้ลูกอมโอว่าน่าจะเหมือนกินซูกัสแน่ๆเลย อาหารเย็นวันนี้นะคะ เป็นขนมจีน ซาวน้ำยาปลาร้ากับตีนไก่นะคะ ด้วยความที่ตีนไก่มันเยอะ ขนมจีนก็เลยต้องอพยพมาอยู่ตรงนี้ ส่วนของฮิวก็เป็นข้าวจี่อาหารเด็กๆให้ฮิวค่ะ อือหือ อร่อยไหม
Mm.
โมจิ
Made in Taiwan though, they're not.
เสียดายไม่ใช่ไม่ได้ made in Japan made in Taiwan อืม อร่อยนะ
Oh, okay.
Can you can you watch up? <laughs>
Not at the moment.
เสร็จแล้ว โอ้โห You even paint the color too.
Must protect the wood.
อ่าโอเค
So it's new wooden floor, nice thick things, and on the side here, I put the
พลาสติก
I put the rubber sealant to stop the rain getting in, and plastic because this wood on the side is very old.
Well well done, Hugh.
Thank you, Al.
You did a good job.
Thank you, Al. I think so too.
นอกจากทำอันนี้ใหม่แล้วฮิวยังปูพื้นด้วยไม้นี่ให้โอด้วย Very well done, Hugh. Tidy.
Thank you. And no one ever sees it <laughs> apart from us.
อาหารเย็นวันนี้นะคะ วันศุกร์ เป็นเมนูที่สามีติดใจลาบเนื้อ อร่อยไหม
Mm. All right, Mark. Thank you.
สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้วันหยุดโอ ไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้าน แล้วก็เล่นเกม ดูนู่นดูนี่ทางอินเทอร์เน็ต ดูจานนี่แหละ <laughs> มา มาดูอาหารเย็นกันวันนี้ อาหารเย็นวันหยุดโอ หยุดแค่หนึ่งวันนะ มาดูกัน นี่ มันคือนึ่งปลานี่เอง อันนี้น้ำจิ้มของโอ ส่วนของฮิวทำน้ำจิ้มเนยถั่วให้เขา ก็จะกินกับอันนี้ค่ะ แผ่นห่อค่ะ เป็นเหมือนเมี่ยงแต่ไม่ใช่เมี่ยงเพราะไม่มีเส้นเนาะ ไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวก็มีแค่นี้ค่ะ อาหารเย็น แล้วก็เดี๋ยวจะมีข้าวเหนียวมะม่วงเป็นของหวาน นี่นะคะ วันนี้ไปได้มะม่วงน้ำดอกไม้มา ก็เลยทำข้าวเหนียวมะม่วง สวัสดีวันพุธค่ะ วันนี้โอลาป่วยเป็นหวัด <coughs> เดี๋ยวจะมาขยาย ขยายบ้านให้เอ็ดดี้ เอ็ดดี้เข้าลำบาก <laughs> นางอ้วน เอ็ดดี้อย่ามาใกล้ เดี๋ยวโดนมีดลูก มาริโอเข้าไปก่อน <laughs> แย่งกันเข้านะสองคนเนี้ย
รัมย์ถูกไหมครับ มีชาวต่างชาติเข้ามาแล้วก็แบบมีการเป็นการขอนวดเขาขอว่ายังไงตอนนั้นที่หนูก็ยังตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรถูกไหม
เขาก็ถามว่าบูมบูมไหม
สวัสดีวันพฤหัสค่ะ มาดูอาหารเช้าและเที่ยงคนเป็นหวัดค่ะ นี่อะค่ะ ต้มแซ่บไก่ ซดน้ำร้อนๆ กินกับข้าวสวยหืมจอร์จมาหาเหรอลูกหืมจอร์จหืมคุยกับจอร์จแล้วเอ้าเอ้าดมกันนะ <laughs> ไม่ได้ละ <laughs> ขู่กันเฉยเลย วันนี้มีประชุมแมว <laughs> อืมอืม looking good.
Looking much bigger than it should be. Getting there.
อาหารเย็นวันนี้ทำโดยฮิว slow cook เนื้อวัว Hope it อร่อย
So do I. Even if it's not, I'm going to eat it because I'm hungry.
เลิกงานแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้าน เจอฮิวนี่กำลังทำโปรเจกต์ <laughs> โอ้โอ้ well done, you remove all the wood.
Well, not all of it.
Yeah.
But, uh, yeah, there's still some bits. What I want to try and do is so I can put the the new wood in here
อืม
on top of the concrete. So there's all this bit sticking out, sticking out.
That it must be difficult job to level it.
Yes. Horrible.
อืม
I've been at it all summer.
Horrible เพราะว่าคนเก่าเขาทำเขาทำปูซีเมนต์เอาไว้ แล้วไอ้ไม้ที่เขาเอาทำตรงเนี้ย เป็นไม้กลมๆ พอนานไปมันก็เห็นไหม มันกัดป่นออกหมด
You want rocks?
ซีเมนต์น่ะ ซีเมนต์น่ะทน แต่ว่าไม้อะไม่ทน
There's the cement in here.
ซีเมนต์
Yeah, all the bits I've chopped.
โอ้
Chopped off.
Time consuming job หิว
Yeah, I've been at it all morning since, well, since you went out. I took half an hour,
Wow. All four hour hours.
half an hour for porridge, and that's it.
เมนูเย็นนี้นะคะ ข้าวหมกไก่ Enjoy.
Thank you. Thank you for doing this, you sick woman. I'm so,
Yes, I'm sick.
I'm so <laughs> tired.
โนเป็นหวัดดู
Man.
กล่องใส่กระดาษทิชชู่ ขี้มูกไหลตลอดเวลา
ผม เหนื่อยมาก
Enjoy your beer. Yeah, เหนื่อย Yeah, you've been work hard, physical working all day.
All day, all yesterday.
Time to rest then. ไป
Mm.
กินข้าวหมกไก่กัน หิว I have to go to bed early.
Yes. You do, I don't.
Yeah. Oh, we sleep different room, okay?
Yes.
I Good night then.
I sleep with my little pussies.
<laughs> You sleep with the two cat. <laughs> เฮ้ย โอเริ่มเป็นหวัดน้ำมูกไหล ก็เลยทางที่ดีแยกห้องนอนกันดีกว่า จะได้ไม่ติดหวัดนะเอ็ดดี้คืนนี้นอนกับ daddy นะเอ็ดดี้นะนี่เข้าใจไหม เราแยกกันนอนนะคะ เพื่ออีกคนหนึ่งจะได้ไม่ติดหวัด กลางดึกโอตื่นมาเข้าห้องน้ำโอเห็นแมว แมวนอนอยู่หน้าประตูห้องนอนฮิว สงสัยพากันเสียงดังรบกวนฮิวแน่เลยฮิวเลยไล่ออกมานอนข้างนอก <laughs> ไล่ออกมานอนข้างนอกพร้อมที่นอน น่ารัก วันนี้โอเริ่มพูดไม่ได้แล้วค่ะ เริ่มแบบว่า คือแบบว่าสุดยอดของการเป็นหวัดมันเป็นช่วงที่หนักสุดเนาะ พูดไม่ได้แล้วก็เริ่มทำอาหารไม่ได้ ฮิวก็เลยต้องเป็นคนทำอาหารพาออกไปกินอะไรข้างนอกอะไรเงี้ย คือ
Food for a sick girl.
อาการหนักถึงแบบขั้นแบบนอนแล้วหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ กลัวมากเลย กลัวว่าตัวเองจะเป็นโควิด เลยต้องโทรไปหาหมอ อาหารเย็นวันนี้ ลงกระทะโดยฮิว ผัดพริกหมู
Amazingly stirred, I would say. Great stirring.
อร่อยไหม
Wow.
เอ็ดดี้ ไม่น่ารักนะ เฮ้ย
Wreck a box of tissues in five minutes.
ดื้อดูข่าวแผ่นดินไหวแบบวนๆไปเลย ส่งกำลังใจไปช่วย สงสารคนที่ติดอยู่ในตึก <coughs> โอ้ก็ยังป่วยอยู่นะเพื่อนๆ <coughs> นี่ อาหารเช้าตามด้วยผลไม้ พอเวลาไม่สบาย ก็อยากจะกินอะไรที่แบบว่า แบบนี้ ซุป อะไรที่คล่องคอกินง่าย แล้วอันนี้มีมีขิงอยู่ในนี้ด้วย กินแล้วมันแบบ มันดีเวลาที่เป็นหวัด เลยนึกถึงตัวเองถ้าเราแก่แล้ว แล้วเราอยู่ care home ในประเทศอังกฤษ อยากกินอะไรก็คงจะไม่ได้กิน สงสัยต้องกลับไปแก่อยู่ที่ไทย อยู่บ้านพักคนชราก็ยังได้ก็ยังเรียกร้องอาหารที่อยากกินได้โอคิดนะ ว้าวุ่นกับอนาคตอีกละ อืม ฝีมือฮิวทำอันนี้ เสร็จแล้วทาสีให้ด้วย แล้วก็ทาสีที่เก็บฟืนด้วยเรียบร้อย สามีโอขยันมาก อืม ได้หน้าบ้านใหม่สวยเลย very detail <laughs> ละเอียดมากขนาดถอดอันนี้มาขัดเอาสนิมออกแล้วก็ทาสีใหม่ well done.
Thank you. I put one on already.
Yeah.
Yes, you can go and have a look. Sorry. Good, darling.
Strike in the city.
ดู ข่าวตอนเย็นแล้วก็
After nearly three weeks of an
กิน
อร่อย
all-out
บ้าบิ่น
มาก
strike, it's estimated there are
อร่อย ไหม
Mm.
seventeen
This time
Fantastic.
thousand tonnes of
อร่อยเนาะ
Yeah, really good.
uncollected waste
Slightly
on the streets, posing a health risk.
browned off, beautiful.
Joe Mackey is.
Brown sugar.
ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นข้าวผัดปู ใส่กับพริกแกงของมาเลเซียชื่อเดอะแซมบอลแล้วก็มีของหวานไว้ช่วยชีวิต ก็คือ
What a feast.
<laughs> บ้าบิ่นกล้วยหอม Enjoy.
And my balls too, if you want.
Yeah, okay. No, no, I don't want your ball. <laughs>
We could be uh, saying goodbye to free
Try my,
I can try.
trade for a generation.
try my bowl, darling.
The Chancellor warned M Ps that an open trading economy like the U K was likely to take a hit,
Hill proud to present
whatever happened.
Hill Ball.
Even if we are able to secure an economic agreement with the, even if that is possible,
ขยันขยอให้ลองเหลือ
doesn't mean that somehow we are uh, therefore out of the woods.
เกิน
And that because of the knock-on implications and interactions in a complex, interconnected global economy
อื ม A lot of liquor you put in it.
about to be in with a shock.
เหล้า
Chris Mason, B B C News, on the Prime Meridian.
อืมไม่ชอบ
Great. I'm so happy.
So then, what impact might U S tariffs have on British businesses? Well, let's take a look at some of our
ตื่นแล้วเหรอ ครับ เอ็ดดี้
reports. And currently the most important of these are
หืม ตื่นแล้วเหรอลูก
cars, mainly made.
วันนี้โอไปหาหมอตามนัดนะคะ ตามนัดในการใช้ยาฮอร์โมนเพื่อช่วยให้ผ่านช่วงวัยทองไปได้แบบง่ายๆเนาะ ก็มีหลายคนบ่นเรื่องระบบของการไปหาหมอที่อังกฤษเนาะ โอกับฮิวถือว่าโชคดี เพราะว่าอยู่ในเมืองที่มันไม่ได้busy ค่ะ เหมือนตอนที่โอเป็นหวัดโอหายใจไม่ออก โอก็ ตื่นเช้ามาโอก็โทรหา จี พี แล้วก็ได้นัดเจอหมอภายในวันนั้นเลยค่ะ เราก็เข้าไปแล้วหมอก็เลยให้โอใช้ยาพ่นเพื่อช่วยขยายหลอดลมจะได้หายใจสะดวกตอนนี้ก็คือดีขึ้น แล้วอันนี้วันต่อมาโอก็มาหาหมอ เพราะว่านัดเรื่อง เรื่องการกินยา เพื่อช่วยปรับระดับฮอร์โมนนะเนาะ เจอหมอ หมอก็เจอตรงเวลามากเลยค่ะ แล้วหมอก็ให้ยา prescription แบบว่ายาวๆเลยทุกหกเดือน และยาก็ฟรี เพราะว่ามันเป็นยาแบบว่าอยู่ในกลุ่มของพวก เป็นกลุ่มวางแผนครอบครัว มันเหมือนยาคุมอะค่ะ ก็เลยฟรีไม่ได้เสียค่ายาอะไร หาหมอก็แป๊บเดียว คนก็ไม่เยอะค่ะ โชคดีที่เราเราอยู่ในเมืองที่แบบว่า ไม่ได้busy มาก แต่ยังไม่เคยมีประสบการณ์หาหมอใน อี อาร์ เนาะ touch wood <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง รู้แต่ว่า ก็หาหมอง่ายไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นที่เขาแบบว่ากว่าจะได้นัดเจอหมอนานอะไรเงี้ย ด้วยความที่โออยู่ในเมืองที่มัน คนอยู่ไม่เยอะไม่หนาแน่นค่ะ ก็เลยหาหมอง่ายระบบที่นี่ก็ดี อยากให้เมืองไทยมีระบบดีๆ แบบนี้คือ โทรมานัดหมอได้เวลานัดเสร็จแล้วปุ๊บพอมาถึง ก็แค่มาคีย์บอกวันเดือนปีเกิด แล้วก็เช็คว่าเป็นชื่อเราไหม แล้วก็ไปนั่งรอแค่นั้นเองค่ะ เราก็แค่มาให้ตรงเวลา ถ้าเราไม่มาตรงตามเวลา เราผิดนัดเราก็จะถูกปรับเงินค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสภาพในโรงพยาบาลไม่มีคนเลย คนน้อย เพราะว่า โอ้ยังอยู่ในเมืองที่มันไม่ยุ่งค่ะ ไม่ใช่เมืองใหญ่ มันก็เลยเงียบ
Yes.
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.